นะเมื่อ สิบห้า ปีก่อนร่างทรงที่ทำงานรับใช้อยู่ในวิ ใหม่เบอร์ดี้โฮมคาเฟ่แบล็คเข้มข้น เพื่อทุกเมนูโดนใจ ในวิหารของเมืองหลวงเพื่อตั้งครรภ์ขึ้นมาแถมพ่อของเด็กคือจักรพรรดิองค์ปัจจุบันเด็กคนนั้นก็คือองค์หญิงศักดิ์สิทธิ์ผู้สืบสายเลือดของร่างทรงกับราชวงศ์ยังไงล่ะตัดมาอีกทีนะครับพวกเขาเนี่ยก็มาที่ห้องนั่งเล่นกันอามิลก็ถามพระเอกว่าทำไมองค์หญิงศักดิ์สิทธิ์มาอยู่บ้านนายเนี่ยองค์หญิงก็บอกว่าก็เธอเนี่ยอยากเจออามิลนะสิเพราะเธอได้ยินข่าวลือมาว่าอามิลเนี่ยได้อันดับหนึ่งไม่ใช่แค่มีความเข้ากันกับเวททุกท่าแต่ยังมีฝีมือดาบที่หาตัวจับได้ยากอีกอามิลเนี่ยก็ขอบคุณและองค์หญิงเนี่ยเธอก็พูดว่าผมสีแดงดวงตาสีเขียวสดรูปลักษณ์เป็นไปตามที่ฉันได้เห็นมาสิ่งที่ท่านแม่ได้เห็นในวาระสุดท้ายเนี่ยจะต้องใช้เป็นอย่างแน่นอนและเธอก็ขอบคุณพระเอกที่ฟังความเอาแต่ใจของเธอพระเอกก็บอกว่าไม่เป็นไรครับถ้าหากว่าเป็นความต้องการขององค์หญิงแล้วก็ไม่ว่าเรื่องอะไรเนี่ยก็บัญชามาได้เลยองค์หญิงเนี่ยก็ยิ้มนะครับพระเอกเนี่ยก็ถามว่าเออมีอะไรหรอครับองค์หญิงเนี่ยก็บอกว่าเปล่าไม่มีอะไรหรอกก็แค่อยากได้ทั้งสองคนเนี่ยมาเป็นอัศวินศักดิ์สิทธิ์ของฉันนะแต่ว่าองค์หญิงเนี่ยก็รู้ดีว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกและเธอก็บอกว่าเธอมีกำหนดให้พักอยู่ที่นี่อีกสักระยะหนึ่งหากไม่รังเกียจกันละก็ในตอนที่เดินทางกลับเมืองหลวงเนี่ยช่วยเดินทางไปด้วยกันได้ไหมพระเอกเราเนี่ยก็ไม่มีปัญหาองค์หญิงเนี่ยก็ขออีกว่าในตอนที่อยู่ที่นี่เนี่ยช่วยเป็นเพื่อนกับเธอด้วยพอพูดคุยอะไรกันเสร็จนะครับพวกเธอเนี่ยก็ออกไปแล้วก็ตัดมาทีในอาหารมื้อค่ำนะองค์หญิงเนี่ยก็พูดว่าถ้าเกิดใหม่แล้วก็ฉันอยากบินไปในท้องฟ้าน่ะพระเอกเราเนี่ยก็แนะนำนกที่อาศัยอยู่ในป่าทางใต้พอรูปลักษณ์ของมันเนี่ยสดใสงดงามองค์หญิงก็บอกว่าแต่ว่าไหนๆแล้วเนี่ยชานาก็อยากเกิดเป็นสิ่งที่มันเก่งกว่านี้เหมือนดราก้อนพระเอกก็บอกว่าถ้าดูจริงๆแล้วเนี่ยชีวิตดราก้อนก็ดูลำบากไม่น้อยเลยนะองค์หญิงเนี่ยก็ถามว่าพระเอกเนี่ยเคยเห็นหรอพระเอกเนี่ยก็บอกว่าใช่ฤดูร้อนนี้เนี่ยได้รับคำขอให้ทำการสำรวจก็เลยไปแอตทีเรียกับอีฟามาสุดท้ายก็ได้สนิทกับดราก้อนก็สนิทขนาดที่ว่าได้นั่งขี่หลังด้วยแหละครับองค์หญิงได้ฟังเนี่ยก็บอกโอ้สุดยอดเลยและเธอก็ถามว่าพระเอกกับอีฟาเนี่ยมีความสัมพันธ์กันยังไงหรออีฟาเนี่ยก็แบบสำลักน้ำเลยนะเธอก็บอกว่าเธอเนี่ยเป็นผู้ติดตามของพระเอกองค์หญิงเนี่ยก็บอกว่าจะว่าไปแล้วโรงเรียนเนี่ยคงเน้นความสามารถเป็นหลักสินะจะเป็นผู้ติดตามหรือสามัญชนก็ยอมรับเขาเรียนได้อย่างเท่าเทียมกันอามิลเนี่ยก็บอกว่าเมเบลเกิดเป็นสามัญชนสินะองค์หญิงเนี่ยก็ถามว่าเป็นลูกบุญธรรมตระกูลบารอนคิงหรอถ้าหากว่าทำอะไรให้รู้สึกไม่ดีเนี่ยต้องขอโทษด้วยนะเมเบลเนี่ยก็บอกว่าไม่เป็นไรพระเอกเนี่ยก็บอกเจ้ากายนะว่าพรุ่งนี้เนี่ยดวลกับเมเบลก็ได้เมเบลเนี่ยก็บอกวุ่นวายอ่ะเธอไม่เอาหรอกแล้วก็ตัดมาที่พ่อพระเอกนะก่อนหน้านี้เนี่ยแกชอบเถียงกับพ่อของน้องอีฟาเหมือนว่าพ่อน้องอีฟาเนี่ยจะโกรธพ่อของพระเอกนะที่ส่งให้อีฟาไปเป็นผู้ติดตามพระเอกเพราะเหมือนว่าพ่อของน้องอีฟาเนี่ยจะแบบอคติกับพระเอกนะพอพระเอกเนี่ยก็แก้ต่างให้ลูกนะว่าแบบเออพระเอกมันก็ไม่ได้ก่อปัญหาอะไรหรอกแถมลูกเขาเนี่ยก็เป็นคนดีพระเอกเห็นว่าพ่อมองมาเนี่ยก็ถามว่ามีอะไรหรอพ่อเนี่ยก็บอกว่าเออไม่มีหรอกเรื่องที่แอตทีเรียเนี่ยขอบใจมากนะเห็นว่าหนังสือรายงานก็เป็นหัวข้อถกเถียงในหมู่ผู้เชี่ยวชาญไปช่วงหนึ่งเลยล่ะพระเอกเนี่ยก็ขอบคุณแล้วก็บอกว่าคุ้มค่าที่เขาไปเรียนในโรงเรียนแล้วล่ะครับพอพระเอกเนี่ยก็ถามว่าในตอนนี้เนี่ยโรงเรียนยังเป็นสถานที่ที่ดีอยู่หรอพระเอกเนี่ยก็บอกว่าใช่ครับพ่อเนี่ยก็ไม่ได้ว่าอะไรนะก็บอกอ๋องั้นก็ดีแล้วแม่ก็บอกว่าเขียนจดหมายให้บ่อยขึ้นอีกหน่อยสิพระเอกเราเนี่ยก็โอเคครับมันเนี่ยก็ตกใจนะเพราะว่าปกติเนี่ยแม่จะเมินมันตลอดเลยแล้วก็ตัดไม่ทีนะครับพวกพระเอกเนี่ยก็แยกย้ายกันไปพักพระเอกเนี่ยก็มานั่งคุยกับน้องตัวจิ๋วน้องตัวจิ๋วก็บอกว่าคำพูดองค์หญิงเนี่ยไร้สาระขนาดนั้นพระเอกก็ยังรับนะพระเอกก็บอกว่าถ้าไม่มีใครรับลูกก็แย่นะสิน้องตัวจิ๋วเนี่ยก็บอกว่าใช่แหละและเธอก็เกลียดองค์หญิงมากๆพระเอกก็บอกว่าภรรยาฉันในอดีตก็อารมณ์ประมาณนี้แหละน้องตัวจิ๋วอยากฟังเรื่องราวภรรยาพระเอกแต่แล้วในตอนนั้นน้องอามิวเนี่ยก็มาพระเอกเนี่ยก็ถามว่ามีอะไรหรอมาหาเนี่ยน้องอามิวเนี่ยก็บอกว่าเปล่านะแค่รู้สึกเหนื่อยใจยังไงก็ไม่รู้อ่ะก็เลยมาเล่นด้วยนี่แหละพระเอกเนี่ยก็ขอโทษที่มันไม่ได้บอกเรื่ององค์หญิงอามิวก็บอกว่าไม่ต้องคิดมากหรอกเธอก็ถามพระเอกว่าถ้าจบศึกษาระดับต้นแล้วเนี่ยพระเอกจะทำยังไงต่อหรอก็คงจะเรียนระดับสูงตามคลาสสินะพระเอกก็ถามว่าแล้วอามิวจะเอายังไงต่อหรออามิวก็บอกว่าเธอเนี่ยจะไปเป็นนักผจญภัยเพราะว่าเธอเนี่ยคิดไม่ออกแล้วนะว่าต้องทำอะไรและมันก็คงไม่มีอะไรเหมาะกับเธอแล้วพระเอกก็บอกว่าผมเองเนี่ยก็ตั้งใจจะไปเป็นนักผจญภัยเหมือนกันซึ่งมันก็เป็นสัญญาของพระเอกกับอามิวนั่นแหละครับพระเอกก็บอกว่าแต่ผมเนี่ยไม่ค่อยรู้เรื่องนักผจญภัยพองานหลังจากจบการศึกษาแล้วช่วยสอนผมหน่อยได้ไหมอามิวก็บอกว่าช่วยไม่ได้แล้วนะงั้นเรามาสัญญากันอีกครั้งไว้ไปผจญภัยด้วยกันอีกนะ
อืม อิ่มแล้วเหรอ
เอาครับ
พระเอกเราเนี่ยก็โอเคสัญญา
ฮะ
ครับ
หลังจากคุยกันจบนะครับอามิวเนี่ยก็เดินออกไป
ตกลงยังไงไม่เรียนนะได้ไหม
ตัวจิ๋วเนี่ยก็ออกมาถามว่าพระเอกเนี่ยยังจำได้ไหมเรื่อง
เออนะ
เพราะเดือนนี้
ที่ว่าพระเอกอยู่ข้างอามิวเนี่ยก็เพื่อให้อามิวมาเป็นฉากบังหน้า
ถอนหกร้อยจากออมสิน
ตกลงเดือนนี้แม่ก็ไม่เคยให้หนูเรียนอยู่แล้วเดือนตุลาเนอะแม่อยากเก็บเงินไว้ค่าเทอมตั้งหมื่นกว่าบาทมากกว่า
ให้ตัวเองพระเอกก็บอกว่าเขาเนี่ยจะไปลืมได้ยังไงกันแล้วก็ตัดไปที่นะครับพวกพระเอกองค์หญิงอะไรพวกนี้ก็ออกมาเดินเล่นแต่ด้วยชุดขององค์หญิงเนี่ยมันก็สะดุดตาผู้คนเหล่านั้นองค์หญิงก็เลยอยากแต่งชุดธรรมดาแทนและเธอก็ถามว่าทำยังไงถึงจะสนิทใกล้
เอาออกมาหกร้อยก็ได้ออมสินหนูอะ
แต่หนูต้องเดินไปเรียนไม่นั่งมอเตอร์ไซค์นะ
ชิดแบบนั้นได้นะพระเอกก็บอกว่าถ้าในนิทานเรื่องเล่าก็ช่วยเหลือหรือได้รับความ
ได้
เพราะ
เดิน
ช่วยเหลือ
ถ้านั่ง
ไป
ตอนชีวิตตกอยู่ในอันตรายก็มักจะสนิทกันมากขึ้นนะอามิวก็บอกว่าเรื่องแบบนั้นในหมู่นักผจญภัยเนี่ยก็ได้ยินบ่อยๆนะแบบเข้าไปช่วยเหลือจากอันธพาลหรือ
มอเตอร์ไซค์ฟัง ฟังนะนั่งมอเตอร์ไซค์วันละยี่สิบ ห้าวันก็ร้อยหนึ่งแล้ว เนี่ยยี่สิบสี่สิบหกสิบแปดสิบร้อยหนึ่งอาทิตย์หนึ่งก็สองร้อยมันเยอะไป
monster ก็ห่างไปสู่เรื่องรักๆใครๆอะไรประมาณนั้นแหละองค์หญิงก็ถามว่าเป็นเรื่องที่มีบ่อยๆหรออามิวเนี่ยก็บอกว่าก็มีบ้างองค์หญิงก็บอกว่าเธอก็ทำอุปสรรคมาด้วยตัวเอง
ได้ งั้นไปถอนหกร้อยจากออมสินหนูก็ได้
จริงอ่ะหกร้อยต่อออมสินคนละครึ่งแล้วหนูก็ทำไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวนี้หนูเริ่มทำไม่ได้แล้วขี้โกหกแล้วเดี๋ยวนี้
ทั้งหมดมันก็เลยใฝ่ฝันถึงการได้รับความช่วยเหลือจากใครสักคนเหมือนกันและจากนั้นพวกเขาเนี่ยก็ไปเดินเล่นกันต่ออามิวเห็นว่าพระเอกกับองค์หญิงจับมือกันเนี่ยก็ทักนะว่าแบบจะจับมือกันไปอีกนานไหมเนี่ยพระเอกเราเนี่ยก็เลยรีบปล่อยนะครับและพระเอกเนี่ยก็ขอโทษองค์หญิงเนี่ยก็บอกว่าเธอจะเป็นปีศาจหรอแต่ขอให้ช่วยติดตามเธอด้วยนะพระเอกเราเนี่ยก็โอเคและองค์หญิงเนี่ยก็อยากเข้าไปดูงานในการก่อสร้างแบบไกลๆเธอเนี่ยก็เดินดุ่มๆเข้าไปกับพระเอกเพราะว่าในตอนนั้นไม้เนี่ยกำลังจะหล่นมาใส่หัวพวกเขาทางไกลทางอามิวเนี่ยก็ใช้เวทช่วยป้องกันให้ก็เลยทำให้ทั้งสองคนเนี่ยปลอดภัยพระเอกเนี่ยก็ขอบคุณทั้งสองคนที่ช่วยเอาไว้แล้วมันก็หัน
หนูทำเครื่องป้าพัง หมายถึงว่าหนูทำตกแตกอะไรหนูก็ยอมรับผิดดิ เหมือนแต่ก่อนที่หนูเคยเออยอมรับ แล้วไปเอาไม้มาให้เขาตีอย่างเงี้ยเออหนูยอมรับเขายัง ความรู้สึกอะเออเขายอมรับเหมือนหนูยอมรับเขายังเออให้อภัยหนูเออใช่อย่างนี้แต่ถ้าหนูยิ่งโกหก เขาก็ไม่ให้อภัยเหมือนตอนเล็กที่หนูเคยทำอ่ะหนูยังยอมรับผิดเลยว่าเออหนูทำนะแต่ป้าตีหนูเลยเข้าใจไหม
อืม
ไปถามองค์หญิงว่าไม่มีอะไรใช่ไหมแต่ว่าองค์หญิงเนี่ยก็ทำหน้างอนๆนะครับและจากนั้นพระเอกเราเนี่ยก็จะกลับกันแล้วก่อนจะกลับพระเอกเนี่ยก็ไปซื้อของฝากให้องค์หญิงซึ่งมันก็เป็นผ้าธรรมดานี่แหละครับแต่องค์หญิงเนี่ยก็อยากเห็นใช่ไหมเธอก็บอกว่าถ้ามีกระจกก็คงดีพระเอกเราก็ใช้เวทมนต์เสกกระจกขึ้นมาองค์หญิงเนี่ยก็ขอบคุณพระเอกเพราะเธอเนี่ยเพิ่งจะเคยได้รับของขวัญเป็นครั้งแรกเธอก็บอกว่าเธอจะรักษาอย่างดีเลยนะแล้วก็ตัดมาที่ตอนเย็นนะครับไกเนี่ย
เดี๋ยวนี้หนูขี้โกหกแล้วก็ปิดบังแม่แล้วนะ แต่ก่อนไม่เคย เดี๋ยวนี้ทำเป็นไม่รู้หนูไม่ได้ทำ แล้วงานบ้านงานอะไรช่วยๆกันหน่อยดินอนหนูโตแล้วนะ กุมภานี่ก็จะสิบสองแล้วนะสิบเอ็ดแล้วนะ นะ สิบขวบสิบเอ็ดนี่เขาถือว่าโตเริ่มโตเป็นหนุ่มแล้วนะ เอน
แล้ว
ก็กำลังพิมพ์ชาดา
ดรอย
หนูไม่ได้โต
ขององค์หญิงพระเอกเห็นเนี่ยก็บอกว่า สมแล้วที่ได้รับเลือกให้เป็นอัศวินศักดิ์สิทธิ์ของ
หนูยังเบบี
จะสอบเข้ามัธยมแล้ว
องค์หญิงขึ้นมา ไกเนี่ยก็พูด
ไม่อยาก
ค่ะเออ
ว่า
สอบ
โตแล้วนอน
อัศวินศักดิ์สิทธิ์อย่างนั้นเหรอ รู้ไหมว่าทำไมคนถึงเรียกกันอย่างนั้น
ช่วยช่วยงานบ้านช่วยเออหาเงินหน่อยแม่ก็ไม่รู้จะหายังไงคิดไม่ออก
มีคนเลือกกันนะ พระเอกเนี่ยก็บอกว่าไม่รู้สิไกเนี่ยก็บอกว่าก็ยายนั่นเป็นคนริเริ่มเผยแพร่นี่ชื่อเรียกที่ประชาชนฟังแล้วลื่นหูเรามีครับไปขับร้องง่ายๆ
ไอ้เงินที่มันขายก็บอกแล้วมันขายแค่ พอได้พอแค่ค่ากินหนูก็เห็นอยู่ฮะ
เออ
ที่ฉันได้รับเลือกก็ไม่ใช่เพราะความสามารถแต่เป็นเพราะมีความคิดอะไรบางอย่างอยู่นั่นแหละเห็นแบบนั้นเนี่ยแต่ว่าเธอก็เป็นนักอ่านเองถึงแม้ว่าจะดูไม่เหมือนก็เถอะเพราะเมื่อก่อนยายนั่นเนี่ยเคยถูกบังคับให้ต้องใช้ชีวิตที่ถูกคุมขังแต่กลับหลุดพ้นมาได้เมื่อไหร่ก็ไม่รู้แถมหลังจากนั้นก็ยังทำให้ตัวเองเป็นที่รู้จักในฐานะองค์หญิงศักดิ์สิทธิ์และอยู่ในรายชื่อผู้สืบทอดบัลลังก์อีกนะพระเอกเนี่ยก็ถามว่าจะบอกว่าเป็นความตั้งใจของเธออย่างนั้นหรอไกเนี่ยก็บอกว่าใช่เพราะยายนั่นมองเห็นอนาคตได้นะพระเอกก็ถามว่าเรื่องแบบนั้นเนี่ยมันจะเป็นจริงได้หรอไกเนี่ยก็ยืนยันนะครับว่าใช่แม่ของเธอไม่ใช่แค่ร่างทรงธรรมดาแต่เป็นร่างทรงพยากรณ์ดูเหมือนว่าตอนคลอดยายนั่นเนี่ยจะพยากรณ์เรื่องผู้การและจอมมารถือกำเนิดเอาไว้พระเอกก็ถามว่าจักรวรรดิกับฝ่าบาทเนี่ยใครรู้เรื่องนั้นไหมไกเนี่ยมันก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันแต่ยายนั่นเนี่ยอยากเจอมากถึงขนาดนั้นคนที่ชื่ออามิวนั่นเนี่ยก็เป็นผู้กล้าใช่ไหมล่ะถ้าดูจากท่าทีแล้วเนี่ยนายก็เหมือนกันไม่ใช่หรอพระเอกเนี่ยก็ถามว่าเหมือนกันก็มีหลายๆอย่างแหละว่าแต่
มันไม่พอหักเหมือนที่แม่คำนวณให้ดู ขายถึงสามพัน เมื่อวานเนี้ยเงินในมือแม่ในเงินสดมีสามพันรวมทูอีกห้าร้อยสิบบาท เป็นสามพันห้าเออถือว่ายอดก็สูงแต่หักค่าจ่ายเติมน้ำมันสามร้อยตอนเย็นแล้วก็ซื้อของนี่ ที่ไปซื้อเซเว่น ยาสระผมอะไรเจ็ดสิบกว่าบาทก็เอาตังค์ตรงนี้เพราะป้ายังไม่ได้เอาตังค์ไปไง แม่ก็เอาตังค์ตรงนี้ไปซื้อก่อน เดี๋ยวถ้าเขาตังค์ไปอยู่ที่เขาเขาก็จะเอาแยกไง ส่วนหนึ่งก็ไว้นี่ค่าเป็ดก็ยังไม่ได้จ่ายเลย แม่ยังไม่ได้เอาจ่ายค่าเป็ดเลย ค่าเป็ดอีกพันสามหักเข้ามาเหลือไม่เท่าไหร่ หักมาเหลือสามสี่พัน รวมทั้งหมดเงินมีห้าพันหักค่าเป็ดพันสามมีเหลือสี่พันกว่าบาทสี่พันกว่าบาทเดี๋ยวค่าหมู ค่าหมูอีกอ่ะเป็นเท่าไหร่ของแห้งก็เหลือแค่พันกว่าบาทอย่างเงี้ยมันก็เหมือนแค่พอค่ากินแต่มันไม่พอให้ค่าค่าค่ากินนั้นหักมาเป็นค่าเทอมแล้วค่ากินก็ต้องออกมันก็คือเหมือนเหมือนกันเลยมันต้อง แลกได้มากกว่านี้หน่อย
แต่ทำไมนายถึงยอมบอกเรื่องนั้นล่ะไกก็บอกว่าพ่อยายนั่นเนี่ยก็อยากเจอนายเหมือนกันฉันเลยคิดว่าบอกไว้ก็ไม่เสียหายอะไรแต่ถึงจะว่าอย่างนั้นเนี่ยก็อย่าถามอะไรมาก
เขาก็ไม่ได้หักค่าเทอมอ่ะ ถ้าหักเออสักอาทิตย์ละห้าร้อยห้าร้อยก็ยังดีนะ สี่อาทิตย์อ่ะ
เออใช่ใช่
นักนะเห็นอย่าง
ห้าร้อย
ใช่ใช่
นั้นเนี่ยเธอก็จับตามองอนาคตของเจ้าหล่ออยู่แต่เรื่อง
พันหนึ่งนะเออเดือนหนึ่งสักสองพันอย่างเงี้ย
โลก
มาเนี่ยฟิโอนากลับมาชวนพระเอกดื่มชาแต่เช้าเลยเพราะเธอเนี่ยมีเรื่องอยาก
เดือนหนึ่งนี้เดือนนี้สองพันเดือนหน้าอีกสองพันเป็นสี่
แม่อย่ามา
จะคุยด้วย
พัน
โล่งแถวนี้
เพราะว่าพระเอกเราเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ที่นั่นนะแต่ว่าที่บ่อนั่งเนี่ยก็จะมีหุ่นกระดาษวางไว้อยู่และจากนั้นฟิโอนาเนี่ยก็ออกตามหาพระเอกไปทั่วแต่ว่าก็ไม่เจอสักทีเลยแต่
ไอ้นอนหนูอะไรอย่ามาเล่นมาก มันให้เลิกเล่นแม่แล้ว แล้วแบตเหลือเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ยี่สิบเก้า
ว่าจริงๆแล้วพระเอกเนี่ยก็อยู่ตรงนั้นแหละน้องตัวจิวก็บอกว่าก็เป็นที่โปรดปรานของเจ้าหญิงร่างทรงคนนั้นน่าดูเลยนะเนี่ยพระเอกเนี่ยก็บอกก็น่าจะอย่างนั้นแหละมั้งน้องตัว
ยังพอได้แล้วนอนเดี๋ยวป้าใกล้ลงมาแล้วมั้ง นี่แม่ไปดูเขาเริ่มจะตื่นแล้วนะ
อืม
จิวก็ถามว่าพลังการดูอนาคตของฟิโอนาเนี่ยพลังแบบนั้นเนี่ยพระเอกก็สามารถทำได้บนศาสตร์พยากรณ์ไม่ใช่หรอพระเอกก็บอกว่าการพยากรณ์กับการมองอนาคตเนี่ยมันคนละอย่างกันการพยากรณ์เนี่ยต้องมีข้อมูลล่วงหน้าและต้องมีเครื่องมือและเรื่องที่ดูได้เนี่ยก็มีจำกัดแต่ว่าการมองอนาคตเนี่ยมันต่างกันโดยสิ้นเชิงน้องตัวจิ๋วเนี่ยก็ถามว่าฟิโอนาเนี่ยมีโอกาสจะกลายเป็นไพ่ของท่านเซกาไหมพระเอก
ไม่หน้านี้ตอนนี้มันหน้าฝนทุกทีแม่ก็ไม่เคยให้หนูเรียนนะเดือนตุลาดอน ตอนที่มีเงินอ่ะแม่ก็ไม่ได้ให้หนูเรียนเดือนนี้ถ้าจะเรียนหนูให้ไปเรียนเออ เมษาที่แม่เคยบอกตอนนั้นยังพอส่งได้
ดี
เราเนี่ยก็บอกว่าคงไม่อะ
แม่ให้เรียนเดือนเมษามีนา
ถ้าหากว่าไม่ยุ่งมากอะนะแล้วก็ตัดมาที่เจ้าอามิวนะครับเธอกำลังเดินอยู่ดีๆเนี่ยพระเอกก็โผล่มาจากพุ่มไม้อามิวเนี่ยก็
แดมีจืดจืดป้าดี
ไปเดือนตุลาลูกเดือนเดียวมันก็แค่แป๊บเดียวสี่อาทิตย์
ตกใจนะพระเอกเห็นว่าอามิวสีดำเนี่ยก็ถามว่าถือทำไมหรออามิวก็บอกว่ากับพี่ชายของนายเนี่ยขอให้มาเป็นคู่ต่อสู้ให้นะสิแต่ว่าก็ชนะไม่ได้เลยแม้แต่ครั้งเดียวก็เก่งสมเป็นพี่ชายของนายดีนะพระเอกเราเนี่ยก็คิดในใจว่าไม่อยากโดนคิดว่าเป็นพี่น้องกับเจ้าไก่เลยเฮะพระเอกเนี่ยก็สงสัยว่าทำไมอามิวถึงเอาชนะไก่ไม่ได้กันนะทางที่เธอเนี่ยก็มีพรสวรรค์ที่สำคัญคือเป็นผู้กล้าด้วยพระเอกเนี่ยก็ไม่ได้พูดอะไรออกไปนะครับอามิวเห็นพระเอกมาอยู่ในพุ่มไม้อย่างนี้เนี่ยก็ถามว่ามาทำอะไรหรอพระเอกก็บอกว่าหลบองค์หญิงอยู่นะอามิวเนี่ยก็เข้าใจนะเพราะว่าพระเอกเนี่ยเป็นที่โปรดปรานของฟิโอนาแต่ว่ายังไงพรุ่งนี้เนี่ยก็จะออกเดินทางแล้วไปคุยเป็นเพื่อนเธอหน่อยก็ได้มั้งเห็นเธอนั่งเล่นหมากรุกตรงระเบียงคนเดียวแล้วก็ตัดมาที่ฟิโอนานะครับเธอก็นั่งเล่นหมากรุกคนเดียวจริงๆนะพระเอกเนี่ยก็เข้ามา
แม่หาเงินเดือนอย่างไหนเนี่ย เงินค่าเทอมหนู ขายน้ำมันมาได้มันจะเก็บได้ถึง ถึงเดือนหนูหรอเพราะเดี๋ยวตังค์เนี่ยแม่จ่ายค่าว่ายน้ำให้หนูไปแม่ก็เหลือพันกว่าบาทก็ต้องเอาค่าน้ำมันมาใช้ เก็บไม่ถึงหรอกว่าตังค์กินก็ไม่มีเขาไม่ได้ให้ตังค์กินแม่ ถ้าเอาให้เออตังค์กินเหมือนกันนะอาทิตย์ละพัน ก็เอาอันนี้หักเข้าค่าค่าเทอมเก็บค่าเทอมได้
อะไร
ถามว่าไปบ่อยคให้เพื่อนๆหน่อยหรอฟิโอนาก็บอกว่าไม่มีใครยอมมานั่งตรงหน้าเธอเพราะเขาบอกว่าเขาเป็นคู่ต่อสู้ไม่มีดาบเธอก็ถามพระเอกว่าเล่นหมากรุกเป็นไหมพระเอกเนี่ยก็บอกว่าก็พอรู้อยู่นะแต่ว่าไม่มีใครสู้องค์หญิงได้เนี่ยมือใหม่อย่างผมเนี่ยก็คงไม่มีอะไรไปสู้หรอกครับฟิโอนาเนี่ยก็เลยจะลดหมากตัวเองลงนะเพื่อต่อให้พระเอกพระเอกเนี่ยก็บอกว่าแบบนั้นจะเรียกว่าต่อสู้หรอแต่ว่าฟิโอนาเนี่ยก็ไม่ได้สนใจอะไรนะแต่เธอก็ให้พระเอกเนี่ยเริ่มเดินก่อนเลยพระเอกก็ถามว่าจะดีหรอผมไม่ได้เก่งขนาดจะเอามือให้ได้นะเดี๋ยวก็ได้ชนะขึ้นมาจริงๆหรอกฟิโอนาก็บอกว่าถ้าพูดถึงขนาดนั้นละก็มาเดิมพันกันไหมล่ะคนแพ้ต้องเชื่อฟังคนชนะเลือกอะไรก็ได้หนึ่งอย่างพระเอกเนี่ยก็บอกเออเดิมพันหนักตาดูเลยนะเนี่ยฟิโอนาเนี่ยก็บอกว่าจะปฏิเสธไม่ได้เลยนะต้องเลือกพระเอกเราเนี่ยก็ตกลงเล่นอยู่ดีๆเนี่ยฟิโอนาก็ถามพระเอกว่าคิดว่าหมากตัวที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนี้คืออะไรหรอพระเอกก็บอกว่าถ้าอ้างอิงจากสถานการณ์นี้ละก็ตัวหมากที่แข็งแกร่งที่สุดก็คือผมและท่านนักการเมืองที่ชักใยพระราชาอยู่เบื้องหลังไม่ใช่แค่ทหารอย่างเดียวและเอาไม่ลงอย่างเด็ดขาดในสนามนั่นแหละครับที่เป็นตัวหมากที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนี้ฟิโอนาเนี่ยก็บอกว่าตอบได้ถูกใจจังเลยถ้าเป็นคนธรรมดาทั่วไปเนี่ยคงตอบว่าอัศวินมังกรหรือไม่ก็พระราชาฉันเนี่ยต้องการคำตอบแบบคุณนี่แหละพระเอกก็ถามว่าทางงานเนี่ยก็ตอบถูกใช่ไหมครับฟิโอนาก็บอกว่าจะว่ายังไงดีล่ะแต่ว่ามันต่างกับที่เธอคิดไว้ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนี้เนี่ยคือผู้คนทั้งหลายที่อยู่ที่นี่ตอนนี้ไม่มีอะไรเลยแต่ในความเป็นจริงแล้วจะมีผู้คนจำนวนมากอยู่รอบตัวทหารและพระราชากับนักการเมืองซึ่งก็คือเหล่าผู้คนที่เรียกว่าประชาชนที่อาศัยอยู่ในอาณาจักรนี้นั่นเองพระเอกก็ถามว่าประชาชนที่ไม่มีแม้แต่ชื่อคือผู้แข็งแกร่งที่สุดหรอมันก็จริงนะที่ระบบเคยล่มสลายเนื่องจากการจลาจลของประชาชนแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยประชาชนเป็นผู้ไร้กำลังที่ทำได้แค่ถูกแย่งชิงฟิโอนาก็บอกว่าราชาและนักการเมืองไม่ได้สร้างสรรค์สิ่งใดมีแต่ฉกฉวยพืชผลและทรัพยากรโดยใช้คำว่าภาษีบังหน้าพระเอกก็บอกว่าทั้งที่คุณยืนเป็นองค์หญิงเนี่ยแต่กับคำพูดเนี่ยชวนตะลึงเลยนะฟิโอนาก็บอกว่าถ้าไม่มีการเก็บภาษีนักการเมืองก็อยู่ไม่ได้เพราะงั้นเราจึงไม่สามารถทำลายพวกเขาได้อย่างเด็ดขาดยิ่งไปกว่านั้นแล้วเนี่ยประชาชนยังมีพลังที่เรียกว่าจำนวนมากมายล้นหลามพระเอกก็ถามว่าเพราะเหตุนี้เนี่ยองค์หญิงเลยเผยแพร่ตัวตนของท่านเนี่ยให้เข้าถึงประชาชนในเชิงรุกหรอฟิโอนาเนี่ยก็บอกว่าใช่แล้วพอตัวหมากในมือของเธอเนี่ยไม่มีทั้งพระราชาและอัศวินมังกรนี่เธอก็เลยจะใช้หมากตัวที่ไม่มีใครสนใจถ้าหมากตัวนั้นแข็งแกร่งที่สุดได้ก็ยิ่งดีบอกไว้ก่อนนะว่าเธอจะชนะพระเอกเนี่ยก็ถามว่ามองเห็นอนาคตแล้วหรอครับฟิโอนาเนี่ยก็ถามว่ากายบอกหรอพระเอกเนี่ยก็บอกว่าครับแต่ก่อนจะเล่าให้ฟังเนี่ยก็พอรู้สึกตัวอยู่บ้างนะทางเรื่องที่กายจะแพ้ให้กับผมทางเรื่องที่วัสดุก่อสร้างจะหล่นลงมาในตอนนั้นคุณเนี่ยก็รู้อยู่แล้วและพอได้ยินเรื่องการมองอนาคตจากกายเนี่ยก็ถึงบางอ้อ
แต่ไม่ ดันเป็น เล่นอะไรอะนอนไม่ฟังพูดเลย เลิกปิดไฟถ้าไม่ดูกับ มีโทรศัพท์เลิกเล่นได้แล้วนะ ไม่เอารีบขึ้นไปก่อน เลิกเล่นได้แล้วโทรศัพท์ดูข้างบ้านดู ฟังเสียงด้วย
สองร้อยสอง
เลยฟิโอนาเนี่ยก็บอกว่าต้องขอบคุณกายสินะเพราะเธอกลุ้มใจมาตลอดเลยว่าจะบอกกับพระเอกยังไงดีพอเธอรู้พลังนี้เนี่ยเธอก็ตระหนักถึงความหมายที่เกิดมาพระเอกก็ถามว่าเพื่อใช้พลังนั้นเนี่ยนำผลประโยชน์มาสู่จักรวรรดิหรอฟิโอนาก็บอกว่าถึงจะมองอนาคตได้เนี่ยแต่ชีวิตของคนไม่ได้หมายความว่าถูกฟ้ากำหนดมาตอนที่รู้เรื่องนั้นเนี่ยเธอก็เลยตัดสินใจว่าจะไม่ยอมถูกกักตัวเฉยๆแต่ว่าจะมีชีวิตด้วยความตั้งใจของตัวเองและพวกเขาเนี่ยก็เล่นหมากรุกต่อนะฟิโอนาก็ถามว่าพระเอกเสียเปรียบขนาดนั้นเนี่ยยังเล่นต่อหรอพระเอกก็บอกว่าเขาเนี่ยจะไม่ยอมแพ้จนกว่ามันจะจบฟิโอนาเนี่ยก็บอกว่าแต่ที่จริงแล้วเนี่ยหมากกระดานนี้มันเจ็ดลูกแล้วนะพระเอกเนี่ยก็เลยยอมแพ้นะแล้วก็ชมว่าเก่งมากฟิโอนาก็ถามพระเอกว่าไม่บอกว่ามันเป็ เพราะว่าการมองอนาคตของเธอหรอพระเอกก็บอกว่าสำหรับมันเนี่ยมันคิดว่าฟิโอนาเนี่ยคงจะชำนาญในการเล่นหมากรุกก็แค่นั้นเองฟิโอนาเนี่ยก็บอกว่าอยากให้บอกว่าฉันไม่น่าทำอะไรขี้ขลาดแบบนั้นมากกว่าพระเอกก็บอกว่ายังไงเนี่ยก็ไม่สามารถฟันธงได้ถึงขนาดนั้นจริงๆหรอกฟิโอนาก็ถามว่าต้องทำยังไงหรอถึงจะเชื่อใจกันพระเอกเนี่ยก็บอกว่าแค่แสดงความเห็นเฉยๆนะถ้าพูดเรื่องจุดอ่อนหรือใจจริงออกมาน่าจะใช้ได้เลยฟิโอนาเนี่ยก็เข้าใจแล้วแล้วเธอก็บอกว่าถ้างั้นเนี่ยก็เริ่มจากจุดอ่อนเธอแล้วกันเธอเนี่ยกลัวสตูมาตั้งแต่เด็กๆแล้วพระเอกเนี่ยก็ถามว่าเกลียดหรอฟิโอนาเนี่ยก็บอกว่าไม่อะเธอชอบโดยเฉพาะหน้าหนาวฉันกลัวที่ต้องกินในห้องที่มีเตาผิงนะตอนเด็กๆฉันรู้ว่าสตูกับขนมปังมีแป้งสาลีเป็นส่วนผสมมันก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่เธอเนี่ยคิดว่าหากเธอกินขนมปังเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้ขนมปังที่อยู่ในท้องเธอเนี่ยฟูอยู่ในร่างกายพระเอกเราเนี่ยก็นึกว่าพูดเล่นนะมันก็ถามว่าจริงป่ะครับเนี่ยฟิโอนาเนี่ยก็บอกว่าพูดจริงนะเพราะงั้นเนี่ยเวลากินสตูเสร็จเธอเนี่ยจะรีบหนีไปอยู่ในห้องที่มีอากาศหนาวทันทีพระเอกเนี่ยก็หัวเราะฟิโอนาก็บอกว่ามาหัวเราะราชวงศ์เดี๋ยวพระเอกเนี่ยจะโดนปล้นหนักนะพระเอกเนี่ยก็ขอโทษและมันก็บอกว่าต่อไปถ้ารับใช้ซื่อสัตย์แค่ไหนเนี่ยก็ต้องหัวเราะทั้งนั้นแหละนะและต่อไปเนี่ยก็เป็นเรื่องจากใจจริงของเธอฟิโอนาเนี่ยก็บอกว่าถ้าให้เปรียบเทียบเนี่ยก็คงอยากช่วยสมมติว่ามีหลุมขนาดใหญ่เกิดขึ้นข้างๆเด็กที่กำลังเล่นอยู่ในทุ่งหญ้าแต่เด็กไม่รู้ตัวว่ามีหลุมเกิดขึ้นสักวันเนี่ยก็ต้องหกล้มอย่างแน่นอนฉันอยากช่วยเรื่องนั้นแหละพระเอกเนี่ยก็สงสัยนะแต่ว่าฟิโอนาเนี่ยก็บอกว่า